สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แพทย์เผยสาเหตุไชยา สะสมทรัพย์ นักการเมืองคนดังเมืองเจดีย์ใหญ่เสียชีวิต วันที่ 14 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายไชยา สะสมทรัพย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการป่วยไตวาย ซึ่งเป็นอาการป่วยที่รักษาอย่างต่อเนื่องมานานหลายปี และมีอาการทรุดหนักหัวใจหยุดเต้น โดยทีมแพทย์พยาบาลได้พยายามยื้อชีวิตสุดความสามารถแต่ไม่เป็นผล และเสียชีวิตในวัย 68 ปี ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของคนในจังหวัดนครปฐม เนื่องจากทั้งหมด 4 พี่น้อง นายไชยา สะสมทรัพย์ เป็นนักการเมืองที่มีบทบาทสำคัญทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น เป็นที่รู้จักและเคารพกันในแวดวงการเมือง มีรายงานว่าก่อนที่นายไชยา สะสมทรัพย์จะเสียชีวิตในช่วงเช้าวันนี้ ได้ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมิติเวชกรุงเทพมหานคร และได้เดินทางออกมาเพื่อไปร่วมงานแต่งงานของหลาน และกลับมาพักที่บ้านริมถนนมาลัยแมนจังหวัดนครปฐม ก่อนที่ช่วงเช้าจะมีอาการไม่ดี ซึ่งนางจุไร สะสมทรัพย์ภรรยา และคนสนิทได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ แต่หมดสติระหว่างทาง เมื่อถึงไม่มีชีพจร แพทย์จึงได้พยายามปั๊มหัวใจ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ และเสียชีวิตอย่างสงบในช่วงสายวันนี้ ทั้งนี้การสูญเสียครั้งนี้นายไชยา สะสมทรัพย์ ได้วางมือทางการเมืองไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ และได้ส่งไม้ต่อให้กับบุตรชายคนรองคือดร.ภานุวัฒน์ สะสมทรัพย์ ได้ก้าวขึ้นมานั่งในเก้าอี้สสเขต 2 จังหวัดนครปฐมพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นสมัยแรกในการเลือกตั้งที่ผ่านมา และกำลังผลักดันให้นายจิรวัฒน์ สะสมทรัพย์บุตรชายคนโต ลงสมัครชิงเก้าอี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมในนามกลุ่มชาวบ้านหมายเลข 2 ที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ โดยในวันที่มีการรับสมัครรับเลือกตั้งได้มีการมาให้กำลังใจนายจิรวัฒน์ สะสมทรัพย์ หรือเสี่ยหนึ่งที่บริเวณการรับสมัครรับเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมโดยเป็นการปรากฏตัวครั้งท้ายๆในสนามการเมืองท้องถิ่นที่ออกมาพบกับฐานเสียงของตัวเองสำหรับนายไชยา สะสมทรัพย์เกิดเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2495 มีพี่น้อง 4 คนประกอบด้วย 1. นายพเดิมสะสมทรัพย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน 2. นายชัยยศสะสมทรัพย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง 3. นายไชยา สะสมทรัพย์ 4. นายอนุชาสะสมทรัพย์รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ซึ่งพิธีการในการจัดงานประกอบพิธีทางศาสนา จะนำไปตั้งที่ศาลา2วัดพระปฐมเจดีย์ในเวลา 15 นาฬิกา ส่วนพิธีการอื่นทางญาติจะมีการกำหนดพิธีออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ